สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย Lab สิบสาม ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูกล้วยไม้ในตระกูลช้างนะครับสำหรับในตระกูลช้างก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์ออกไปนะครับ อย่างเช่นตระกูลช้างกะ ช้างแดงช้างเหลืองช้างส้ม ช้างพาย ส่วนตรงหน้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นตระกูลช้างกะนะครับสำหรับตระกูลช้างกะก็จะ เห็นได้ในตามป่าในพื้นที่แถวบ้านเราต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคใต้ต่างๆในประเทศไทยก็จะเห็นมากๆก็จะเป็นพวกตระกูลนี้นะครับเป็นช้างกะ ผมก็ช่วงที่พอเลี้ยงเนื้อเยื่ออยู่ในห้องแลบก็จะ นำมาติดนะครับในช่วงหนึ่งที่ทำงาน ผมก็จะเอาตระกูลช้างมาติดในตระกูลต่างๆส่วน สายพันธุ์ช้างนะครับที่ขายในกันณปัจจุบันนี้ครับต้นเล็กๆก็จะอยู่ เป็นต้นเล็กๆประมาณอย่างนี้นะครับ จะเล็กกว่านี้หน่อยนึงล่ะ จะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณต้นละห้าบาทนะครับที่เขาขายกันใส่ขวดแบ็คหรือขวดเหล้านะครับขวดนึงก็จะประมาณสักห้าสิบต้นอย่างเงี้ยครับเอามาขายแต่ว่า เวลาที่เราเอามาเลี้ยงนะครับส่วนมากจะตายเนื่องจากเวลาที่เราไปติดอย่างพวก กาบมะพร้าวอย่างเงี้ยเราควรที่จะแช่น้ำออกก่อนออกก่อนนะครับเอาสารที่เป็นสีน้ำตาลอย่างที่เขาเรียกสารแอนไทนินพวกอะไรพวกเนี้ยเป็นตัวยับยั้งการเจริญเติบโต จะทำให้รากของเขาไม่ค่อยเกาะนะครับ แล้วก็เหี่ยวตายเพราะว่ารากของเขาจะเป็นรากอากาศนะครับ จะหากินตามอากาศเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่ให้นะครับส่วนมากที่ เขานิยมกันก็จะเป็นพวก ในตระกูลโรสนะครับ จะค่อนข้างที่จะ อาหาร ดีกว่าอย่างปุ๋ยนะครับปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรที่เขามาให้ กล้วยไม้กินก็ บางคนใช้ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับเอามาให้กินก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมได้นะครับเหมาะสำหรับรากส่วน ปุ๋ยเกล็ดที่เป็นปุ๋ยละเอียดเล็กๆอย่างพวกทุ่งเศรษฐีหรือว่า สูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยพวกเนี้ยเขาจะดูดกินง่ายมันจะเป็นเม็ดเล็กๆเหมาะสำหรับพืชนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เอามาละลายน้ำฉีด พืชกินไม่ได้นะครับหนำซ้ำยังจะทำให้เขาใบเปื่อยใบเน่าอีกไม่ควรนะครับควรใช้ให้ถูกวิธีส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้เป็นพวก อินทรีย์ก็จะใช้เกี่ยวกับพวก เยี่ยวไส้เดือนเอามาแช่น้ำนะครับลองจากน้อยไปมากนะครับอาจจะเป็นหนึ่งต่อร้อยแล้วก็ค่อยๆลงนะครับถ้าพืชไม่ตอบสนองแล้วก็เพิ่มไปทีละสิบทีละสิบนะครับ ฉีดเขาจะมักฉีดช่วงประมาณเช้านะครับสำหรับการเลี้ยงอย่างกล้วยไม้ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนนี่ก็อายุผมเลี้ยงแบบปล่อยทิ้งนะครับไม่ไม่ได้ว่าเลี้ยงหรอกก็เอามาผูกแล้วก็ปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติ ต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสามปีกว่าๆแล้วนะครับ ส่วน ที่เขาเลี้ยงแบบจริงจังมีการฉีดน้ำมีการทำ เนอร์เซอรี่ให้เขาอยู่แบบเป็นโรงอนุบาลเล็กๆก็จะอยู่ที่ระยะเวลาอยู่ประมาณที่สองปีครึ่งก็จะเริ่มออกดอกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเริ่มที่จะติดดอกละ ในปีหน้าบางต้นก็อาจจะติดนะครับเนื่องจากพืชสะสมอาหารไม่พอแล้วก็ นำมาปรุง เลี้ยงลำต้นไม่ได้นะครับสำหรับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะครับต้นใหญ่ที่ เอามาผูกติดไว้ก่อนก็จะมีฝักนะครับ สำหรับฝักหนึ่งฝักนะครับ สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ฝักแก่ๆอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ได้เป็น พันต้นเลยครับตัวหนึ่งฝักจะเป็นสปอร์ออกมาเป็นแบบเล็กๆแล้วก็มาเคาะใส่วุ้นอาหาร ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ อยากลองดูนะครับ ไม่มีห้องแลบหรือในการทำ ก็สามารถที่จะเอาใส่ พวกขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวนะครับ แต่ต้องเอาไปแช่น้ำออกให้ดีแล้วครับแล้วเป็นฝอยๆแล้วก็นำฝักของเขาเนี่ยครับมา นำฝักของเขานี่มา เคาะใส่นะครับมันจะเป็นฝักข้างในละเอียดละเอียดเหมือนเม็ดฝุ่นนะครับ นำมาเคาะใส่แล้วก็นำมาเลี้ยงได้นะครับแต่อัตราก็คือเขาจะน้อย น้อยกว่าอยู่ในห้องแลบแน่นอนแต่ก็สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์เองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วก็ ของเขานะครับก็จะมีออกมาของต้นแม่ต้นเมื่อกี้นี้นะครับก็ออกมาของปีก่อนนี้นะครับก็จะเป็นต้นเล็กๆที่เขาปลิวออกมาแล้วมาติดอยู่ตามเปลือกไม้นะครับ ก็จะออก พืชตระกูลนี้เป็นพืชที่ตระกูลชอบความชื้นนะครับไม่ชอบความแฉะ สำหรับการรดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยแนะนำให้เป็นพวก ฟ็อกซี่หรือ อะไรต่างๆที่เอามาฉีดแล้วให้เป็นฝอยๆนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำให้ เขาโตได้ นิยมในการฉีดนะครับก็คือฉีดตอนเช้าแล้วก็ ตอนบ่ายๆวันนึงประมาณสักสองครั้งนะครับสำหรับปีหน้านี่ก็ผมคิดว่าน่าจะเริ่ม ออก เต็มต้นแล้วนะครับสำหรับต้นไม้ที่มาฉีด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการผูกนะครับ การผูกถ้าจะให้ดีนะครับผมว่าห่างกันอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบเซนนะครับเวลาที่ต้นเขาเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วเขาก็ มันจะสวยกว่านะครับของผมนี่ที่ผูกไว้ จะถี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายออกมาแล้วก็เอามาติดห่างๆกันไว้นะครับอาจจะติดกิ่งนู้นกิ่งนี้ออกไปเพื่อความสวยงามนะครับอย่างนี้ก็เวลาที่เขาโตนะครับนี่คือข้อผิดพลาด เขาก็จะอัดกันแบบนี้นะครับจะทำให้ ไม่สวยนะครับเวลาโตมาก็จะคือเขาจะแย่งกันไม่สวย สำหรับผมไว LAB 13 นะครับหวังว่าจะเป็นแง่คิดดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงกล้วยไม้ไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงเล่นหรือทำเป็นอาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ